สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ก็ที่ผมได้พูดไว้นะครับ ว่าจะเอา แบบหน้ากากมาให้พี่น้อย FC ทุกท่านนะครับ ได้รับชมก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็เรามาตามหน้ากล่องกันเลยนะครับ หน้ากล่องเขาเขียนเป็น เหรียญหน้ากากเสือนะครับ เห็นไหมครับ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ก็ตรงนี้เป็นที่ระลึกนะครับทำบุญฉลองอายุ 65 ปีนะครับผม เห็นไหมครับ พระราชพัฒนานากรนะครับ เห็นไหมครับ วัดปริวาสนะครับ ราชสงครามนะครับผมพ.ศ. 2561 นะครับ ชุดหน้ากากนะครับ เห็นไหมฮะ เขาเขียนเป็นชุดหน้ากากนะครับ ผมก็จะมีเป็น เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ สักครู่นะครับ สักครู่นะฮะ เอาขึ้นมาให้ทุกท่านได้รับชมนะ สักครู่นะครับ ก็จะมีเป็นชุดหน้ากากนะครับ เห็นไหมฮะ ก็นี่จะมีเป็น เนื้อทองเหลืองหน้ากากทองแดงนะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงนะฮะ หน้ากากทองเหลืองนะครับผม โอเคครับ เรามาชมนะ เรามาชมหน้ากาก ทองแดงกันก่อนเลยดีกว่าครับ เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ หน้ากากทองแดงนะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นหน้ากากประกบไปฮะ ทองแดงฮะ ก็รายละเอียดก็คมชัดเลยนะครับ หน้ากาก เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ หน้ากากก็คมชัดเลยนะฮะ ก็ที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญตรงสังกตินะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ตรงสังกตินะครับ ตรงเนี้ยครับ เห็นไหมฮะ ก็จะมีเป็นรอยจานของหลวงพ่อสมชายนะครับ ท่านก็จะจานอุไว้นะครับ เห็นไหมฮะ ชัดๆเลยนะครับ สักครู่นะฮะ เห็นไหมฮะ ตรงสังกตินะครับ ตรงเนี้ยครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ รอยจานลงไปนะครับ ก็หน้าหลวงพ่อก็นี่ ยิ้ม เหมือนเดิมนะครับ ยิ้มด้วยความเมตตานะครับผมฝั่งนี้จะเห็นรอยจานชัดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ นี่จานอุนะครับ ชัดๆเลยนะครับ เห็นไหมฮะ สักครู่นะครับ ชัดไหมฮะ ตรงปากก็จะต่อโค้ดเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ก็ขนก็จะคมๆเลยนะครับ ทุกเส้นเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ขนคมๆทุกเส้นเลยนะครับ เห็นไหมฮะ นี่คมๆทุกเส้นเลยนะฮะ ดูนะฮะ ครับโอเคครับเรามาชมดู ด้านหลังกันนะครับตรงหูนะฮะสักครู่นะครับ ตรงหูก็จะมีเป็นการต่อโค้ดนะเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ นี่ฮะสักครู่นะครับ ไม่โฟกัสนะฮะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ต่อโค้ดเหมือนกันนะฮะ ตรงนี้ก็ตอกนะครับ เห็นไหมฮะ โอเคครับเรามาชมดูรายละเอียดด้านหลังกันครับ คลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงนะครับ รายละเอียดด้านหลังก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะฮะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ชื่อย่อวัดเหมือนเดิมครับปลวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น run number มานะครับผม เห็นไหมฮะ ก็เหรียญก็จะสวยงามเลยนะครับ เห็นไหมครับเงาๆเลยนะฮะ ตรงนี้เขียนเป็นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ เห็นไหมฮะพระราชพัฒนากรนะครับ วัดปริวาสราชสงครามนะครับผม12 สิงหานะครับ 2559 นะครับ ก็จะมีสิงห์คู่นะถือพัดยศอยู่นะครับ ก็จะมีพระปิดตานะสองฝั่งนะครับ โอเคครับเรามาชมอีกเนื้อหนึ่งดีกว่าครับ ก็อีกเนื้อหนึ่งก็จะเป็นเนื้อที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ก็จะเป็นเนื้อทองแดงหน้ากากทองเหลืองนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะเหมือนหน้ากากทองเลยนะครับ ตุดดั่งทองคำเลยนะฮะ เห็นไหมครับ รายละเอียดก็จะเหมือนเดิมเลยนะฮะ เนื้อทองแดงหน้ากากทองเหลืองก็จะต่อโค้ดอยู่ฝั่งนี้นะครับเห็นไหมฮะ ไม่โฟกัสนะครับ สักครู่นะฮะ โฟกัสแล้วนะครับ เขาจะต่อโค้ดหูฝั่งนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ก็ตรงสาติก็จะมีจาน อูบเหมือนเดิมนะของหลวงพ่อสมชายนะครับ เห็นไหมฮะ สำหรับเหรียญธรรมดาไม่มีนะครับ เหรียญหน้ากากหลวงพ่อเขาจะจานให้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ขนก็จะคมๆเลยนะทุกเส้นเลยนะครับทุกเส้นเลยนะเห็นไหมฮะ ก็จะมีหนวดเสือเห็นไหมฮะก็จะโดดๆขึ้นมาเลยนะครับ เห็นไหมฮะประมาณ6เส้นเนี่ยฮะ2 4 6เนี่ยครับ ขนก็จะคมๆเลยนะฮะ ตรงในปากก็จะมี ต่อโค้ดอีกนะครับเห็นไหมครับ มีโค้ดอีกนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับเหรียญ นี้นะเห็นไหมฮะ ชมหน้าชัดๆนะฮะ ชมหน้าชัดๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ค่อยชัดนะฮะเพราะติดซีลนะครับ เห็นไหมครับชัดๆเลยนะก็จะเป็นหน้ากากลงไปนะเห็นไหมครับ เห็นรอยประกบหน้ากากครับ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ตรงเนี้ยฮะ ก็จะเป็นหน้ากากทองเหลืองนะฮะ ฝั่งนี้จะเห็นชัดเลยเห็นไหมฮะ เห็นมีหูสองใบเห็นไหมครับ เนี่ยใบหูสองใบนะฮะ เป็นหน้ากากประกบไปนะครับ สวยงามเลยนะฮะสำหรับ เหรียญหลวงพ่อสมชายวัดปริวาสนะครับ ดีนะครับใช้แล้วดีนะครับ ก็พุทธคุณก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผม เมตตาค้าขายนะฮะ ก็มีทุกอย่างเลยนะครับอยู่ในเหรียญเดียวนะครับสำหรับของหลวงพ่อสมชายวัดปริวาสนะครับผม ก็ ตรงนี้เขาก็จะ เห็นไหมฮะมีโค้ดวัดปรวนะครับปรวนะครับสวยๆเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น run number มานะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับก็จะมีพระปิตาคู่นะฮะ แล้วก็เสือคู่นะครับถือใบพัดยศอยู่นะฮะตรงนี้ก็จะเขียนเหมือนกันเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับแป๊บนึงนะฮะ ก็เขียนเป็นเลื่อนสมณศักดิ์นะฮะเห็นไหมครับ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมพระราชพัฒนากรนะครับ วัดปริวาสราชสงครามนะครับผม12 สิงหาคม 2559 นะครับ ก็ตัวเหรียญจะเป็นปี 59 นะครับ ตัวเหรียญจะเป็นปี 59 นะแต่มาออก ในงานฉลองอายุครบนะครับ 65 ปีนะครับผมของหลวงพ่อสมชายวัดปริวาสนะครับ เป็นยังไงมั่งครับสำหรับคลิปนี้ถ้าพี่ๆน้องๆที่ทุกท่านชอบครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ก็ฝากติดตามคลิปใหม่ๆของผมเนี่ยครับว่าจะเอาอะไรมาให้พี่น้อยที่ทุกท่านได้รับชมนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ เอาเหรียญหน้ากากนะหน้ากากเสือครับรุ่นหน้ากากนะครับของพ่อสมชายวัดปริวาสนะครับ มาให้พี่น้อยที่ทุกท่านได้รับชมนะสำหรับคลิปนี้ สั้นๆครับผมแต่ก็ไม่สั้นนะฮะโอเคครับลากันไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ